สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะพี่กันตรีจะพามาชมไม้มงคลนะคะ ตระกูลเรียกทรัพย์นะคะ เรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองนะคะ แล้วก็ให้โชคให้ลาภแก่เจ้าของบ้านนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะ จะมีสามตัวด้วยกันนะคะสามอย่างด้วยกัน ชนิดแรกก็คือ กวักใบโพธิ์นะคะ หรือกวักศรีมหาโพธิ์นะคะนะ ตัวนี้คือกวักใบโพธิ์นะคะ ลักษณะใบของเขา จะเหมือนกับใบโพธิ์นะคะ แล้วก็ลักษณะเหมือนนางกวักนะคะ เขาจะช่วยกวักเงินกวักทองกวักทรัพย์นะคะ ช่วยให้ถูกหวยรวยรางวัลนะคะนะ อันนี้เรียกว่ากวักใบโพธิ์หรือกวักศรีมหาโพธิ์นะคะ เพื่อนๆ ลองมาดูนะคะ อันนี้ก็ จะเริ่มเห็นไหมจะเริ่มแตก ออกมาอีกนะคะ ใบเขาจะสวยมากเลยนะคะสำหรับกวักใบโพธิ์กวักศรีมหาโพธิ์นะคะ นะต้นนี้นะคะ เป็นไม้ที่มีความทนทานนะคะ แล้งก็ไม่ตายนะคะ แล้งไม่ตายนะคะเขาจะชอบนะคะแล้งเนี่ย นะคะแล้งไม่ตายนะคะ แต่ถ้าว่าแช่น้ำตายนะคะสำหรับ กวักใบโพธิ์กวักศรีมหาโพธิ์นะคะ ลองมาดูต้นนี้ก็กำลังสวยเลยนะคะ เพื่อนๆลองมาดู บ้านใครมีบ้างนะคะก็จะสีสวยมากเลย สีเขียวนะคะกาบกาบก็เป็นสีเขียวนะคะ เป็นไม้มงคลอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองนะคะ ไม้มงคลเรียกทรัพย์นะคะ ต้นแรกก็คือ กวักใบโพธิ์หรือกวักศรีมหาโพธิ์นะคะ เพื่อนๆลองมาดูนะคะ นะตระกูลเรียกทรัพย์ทั้งนั้นเลย ใครมีหรือใครยังไม่มีหาไว้นะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็เป็นไม้ที่น่าจับตามองอีกตัวนึงนะคะนะ สีเขียวนะคะ ใบสีเขียวสวยมากเลยนะคะ กวักใบโพธิ์หรือ กวักศรีมหาโพธิ์หรือว่านทรหดนะคะต้นนี้ อ่าต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะต้นนี้ อ่าเขาเรียกว่าถุงเงินถุงทองนะคะ นี่ลักษณะของถุงเงินถุงทองนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ ดูนะคะ ตรงใบเขาจะเหมือนกับ ใบเขาใหญ่มากเลยเหมือนกับมีถุง ทุกใบเลยจะมีถุงอยู่นะคะนะถุงเงินถุงทอง ถุงเงินถุงทองนะคะลองมาดูนะ นี่ดูดีๆนะคะ จะมีตัวเลขนะคะ เขาจะให้โชคนะคะ แก่เจ้าของบ้านนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะ เพื่อนๆลองมาดู นะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะลองมาดูนะ ต้นนี้อีกนะคะ ถุงเงินถุงทองนะคะอันนี้ใบใหญ่มากเลย ถุงเงินถุงทองนี้เป็นถุงเขานะคะ เชื่อว่าถ้าใครปลูกแล้วก็จะมีเงินมีทองนะคะเหมือนกับถุงเงินถุงทอง ใบเขาจะมีทั้งสีเขียว นะคะสีเขียวสีเงิน สีเงินและสีทองนะคะนี่สีทองนะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นสีเงินนะคะใบนี้จะสวยมากเลย ถุงเงินถุงทองนะคะ ลำต้นนะคะเพื่อนๆลองมาดูลำต้นเขาสวยมากเลยลำต้นนะ ลำต้นใหญ่แข็งแรง ลำต้นใหญ่แข็งแรงนะคะ ลำต้นก็มีลายนะคะเพื่อนๆลองมาดูสวยมากเลย ต้นถุงเงินถุงทองนะคะ อันนี้ก็กำลังแตก ลำต้นก็สวยนะคะเรามาดูลำต้นเขา นะวันนี้ก็ พามาชมนะคะต้นไม้ที่เรียกทรัพย์ ต้นไม้ที่กวักเงินกวักทองนะคะแล้วก็เป็นพืชมงคลนะคะเพื่อนๆ พืชมงคลนะคะ นี่ก็เป็นกวักนะคะกวักศรีมหาโพธิ์กวักใบโพธิ์แล้วก็ต้นนี้เป็นต้นถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆนะคะ อ่านี้ก็เป็น กวักศรีมหาโพธิ์นะคะ บ้านนี้นะคะกวักศรีมหาโพธิ์นะเพื่อนๆโอ้กำลังแตกโอ้นี่ก็กำลังแตก กำลังแตกพุ่มใหญ่เลยนะเพื่อนๆลองมาดู นะคะกวักศรีมหาโพธิ์นะคะ ใบนี้ก็สวยมากเลย ใบใหญ่สวยมากเลยนะคะ กวักศรีมหาโพธิ์เห็นไหมคะใบเขาจะบิดๆหน่อย เหมือนนางกวักนะคะกับใบโพธิ์นะคะเพื่อนๆต้นนี้เหมือนใบโพเลยแล้วก็ใช่ไหมคะใบจะบิด เหมือนนางกวักที่เขากวักเงินกวักทองเข้ามานะคะ กวักศรีมหาโพธิ์นะคะกวักใบโพธิ์ ต้นนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะโอ้โหต้นนี้ใหญ่ ใบใหญ่ใบใหญ่มากเลย อ่าทีนี้ อันนี้เราปลูกกับกับดินนะคะเพื่อนๆปลูกกับดินเนี่ยการขยายพันธุ์และการเจริญเติบโตจะดีกว่านะคะจะดีกว่าปลูกในกระถางนะคะเนาะ เพราะว่ารากเขาชอนชัยได้ดีนะคะ กวักศรีมหาโพธิ์ต่อมาอีกตัวนึงนะคะเรียกทรัพย์เหมือนกันนะคะ เขาเรียกว่า ห่อเงินห่อทองนะคะเพื่อนๆลองมาดู นะเห็นไหมคะห่อเงินห่อทองเห็นไหม นี่ห่อไว้เลย ต้นห่อเงินห่อทองนะคะห่อเงินไว้เลยนะคะ ห่อเงินห่อทอง หรืออีกตัวหนึ่งนะคะจะเรียกว่า เศียรนาคราชนะคะเพื่อนๆลองมาดูเนาะ นะ นะคะลองมาดูนะเหมือนกับ เศียรพญานาคโอ้โหมาดู เหมือนเศียรพญานาคเลย ห่อเงินห่อทองนะคะ เหมือนเศียรพญานาคเพื่อนๆลองมาดูนะนี่ยิ่งเหมือนเนี่ย ตัวนี้ยิ่งเหมือนใหญ่เลย ลำต้นนะคะลำต้นจะเป็นแบบนี้ ไม้กาบนะคะ เขาเรียกว่า ห่อเงินห่อทองนะคะ ต้นเขาจะสูงนะเพื่อนๆประมาณสองเมตรอะ โตเต็มที่นะคะ หรือเศียรพญานาคนะคะ อันนี้ก็ตระกูลเรียกทรัพย์เหมือนกันนะคะเพื่อนๆลองมาดูวันนี้ก็พี่กันตรีก็มาแนะนำให้ รู้จักสามตัวด้วยกันนะคะ นะอันนี้เป็น ห่อเงินห่อทองหรือเศียรพญานาคนะคะเศียรพญานาคราชนะคะ นะห่อเงินห่อทอง ต้นห่อเงินห่อทองนะคะ อันนี้ก็เป็นกวักใบโพหรือ กวักศรีมหาโพธิ์ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็ถุงเงินถุงทอง นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ อยากมีเงินมีทองนะคะอยากมีโชคมีลาภต้องหามาปลูกนะคะเพื่อนๆสามตัวนี้เลยนะคะเป็นตระกูลของ ไม้มงคลเรียกทรัพย์นะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ